สรีระสังขาร หลวงปู่ทิมนะครับ วัดพระขาว ครับผมก็สวัสดีครับ ผมนิค เมืองปทุมนะครับ คลิปนี้นะผมจะพาเพื่อนๆมา ชมวัดหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ ที่จังหวัดอยุธยานะครับผมก็จะพาเพื่อนๆ ไหว้พระทำบุญนะครับ พาชมวัดรอบๆนะครับ แล้วก็พาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ ถ้ามีนะครับ ก็โอเคไปอันนี้ผมมากากุ้งนะครับ ไป ยังไงเดี๋ยว มากเหรอ ไป แล้วผมก็ ธูปเทียนดอกไม้นะครับมาอยู่ตรงนู้นนะครับผม นี่ผมได้มาครบแล้วนะครับ ก็โอเคไป นี่หลวงปู่ทิม สรีระสังขาร หลวงปู่ทิมนะครับ วัดพระขาว ขั้นตอนการเขียนลายรดน้ำนะครับ แล้วผมก็จะพาเพื่อนๆมาชมโบสถ์กันนะครับ นี่จะเป็นศาลา ไม้นะครับเรียกว่าศาลาปะกุ้ง <laughs> ศาลาเรือนไทยนะครับ กุ้งขอบอกเลี้ยวขวา เห็นด้วย <laughs> จะมี ลุงบอกนะครับว่าไปทางนั้นมั่ง
มี FC ไม่ได้ป่วยมากเลยเราอะ
เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา ไป ขอข้าวก่อนนะครับ ศิลปะภายในโบสถ์นะครับอุ้ยอากาศเย็นดีนะเนี่ย คำบูชาหลวงพ่อพระขาวนะครับ อะไรนะ
อันนี้ฝั่งยักษ์
อ๋อนั้นฝั่ง เทวดา
ฝั่งลิง
อ๋อเหรออ๋อ
มีหนุมานอะไรเงี้ย
อ๋อมันจะเป็นคนละฝั่งใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่เป็นฝั่งยักษ์ฝั่งนู้นเป็นฝั่งหนุมาน นี่ไงมีมังกรจันทร์ด้วย ถ้าเหมือนว่าเป็นตัวละครแหละครับเนี่ยนะ
ใช่เพราะว่าทศกัณฐ์
นี่ นี่
อยู่ตรงนู้น
มีชื่อด้วย
ใช่
ไป
หนุมานก็อยู่ฝั่งโน้น
ใช่แล้วตอนเราวางรองเท้าไว้ตรงนี้ไง
ใช่ มันจำได้เพราะมีชื่อสุครีพด้วยจำชื่อสุครีพได้ตอนเราเรียน
อืม <laughs> ฮะ
อันนี้ก็ไม่งานนะแน่เลย
เหรอ
โหมดนี้เข้าได้ไหม
อืม ไม่รู้สิ ไม่รู้ปิดหรือเปล่า
น่าจะปิดแหละ
ขอดูก่อน ไหว้พระประจำวันนะครับรอยพระพุทธบาทนะครับ ไหว้แม่นางกวัก แม่ประสบนะครับ อ๋อเนี่ย จะพาเพื่อนๆชมรอบๆนะครับ นี่รอยพระพุทธบาท หลวงพ่อปั้น หลวงพ่อสังนะครับ หลวงพ่อจงนะครับ ไป เหมือนจะอยู่ตรงนู้นเลย ไปสิ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำกันก่อนนะครับ เดี๋ยว นี่เป็นเรือนไม้นะครับ แล้วผมก็เข้าห้องน้ำเรียบร้อยนะครับ ห้องน้ำจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชม วัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่ทิมนะครับ วัดพระขาวนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ได้ครับเต็มที่เลยครับ
ขอบคุณครับ อันนี้ จะเป็นที่โชว์นะครับ วัตถุมงคลปี 2552 นะครับ
ปีสุดท้ายของปู่พอดีครับ
ปี 52 ใช่ไหมครับ
เป็นรุ่นสุดท้ายของปู่ อันนี้
พระคุณแผนนะครับ
พี่บอก พี่ก๊อฟล้างให้พี่กิน เหนื่อยเหนื่อย อันนี้ มาถ่ายกระจกใหม่ๆถ่ายก็อ่านหน่อย
2540 นะครับ
สวยหน่อย
มีปิดตาด้วยนะครับ ตะกรุด ครับผม นี้เป็นพิธีเสาห้านะครับ
พิธีเสาห้าครับ
ครับ
เป็นพิธีเสาห้าครับผม
ครับผมพิธีเสาห้านะครับ
111 ปีบูชาครูครับ
เห็น 111 ปีบูชาครู
หลวงปู่นั่น
ครับผม ทองแดงนะครับเนื้อทองแดงเหรียญละ300 บาทนะครับ ถ้าเป็นเนื้อแบล็คโรเดียมบูชา500 บาทนะครับ ทองแดงเนื้อทองแดงนะครับลงยาแดงนะครับ บูชา400 บาทนะครับ เนื้อเหล็กน้ำพีนะครับตะกรุดเงินนะครับ300 บาทตรงนี้เป็นพระผงเหรอครับ
พระผงครับ
อ๋อ ครับ
มีส่วนผสมชันหมากของหลวงปู่
อ๋อครับผม
ครับผมโรยชันหมากหลวงปู่แล้วก็เข้าเปลือกในหลวงรัชกาลที่ 9
ครับขออนุญาตถ่ายนะครับ ครับผม
เป็นข้าวเปลือกในหลวงรัชกาลที่ 9ส่วนนี้ก็จะเป็น
ครับผม ขอดูได้ไหมครับ
เนื้อชันหมาก อันนี้จะเป็นเนื้อชันหมากครับ ฝังตะกรุดทอง
ครับผม
โอ้ย
สร้างปีไหนครับเนี่ย
เสาห้าครับ
25
13 เมษายน
อ๋อ ที่ผ่านมาใช่ไหม
ข้างหลังใช่ครับปีที่แล้ว
ครับอ๋อ
อันนี้จะเป็นข้าวเปลือก
ครับ
ในหลวงร.9 ที่มาอยุธยา
ครับ ครับ
เนี่ยอยุธยาแล้วหวังพลอยข้างหลังเป็นปลาตะเพียนคู่
ครับผม เนื้อพายตะกรุดทองแดงนะครับบูชา300 บาทนะครับ เนื้อผงโรยชานหมากนะครับ200 บาทนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ระลึก111 ปีนะครับ 2,000 บาทนะครับ พิธีเสาห้านะครับเนื้อ เงินลงยานะครับลงยาแดงและลงยาเหลืองนะครับ เหรียญบูชา 2,500 บาท2,500 บาทนะครับ ครับผมพิธีเสาห้านะครับ เนื้อชานหมากนะครับตะกรุด ทองคำนะครับ500 บาทนะครับผม นี่เป็น ที่ระลึก อ๋อพญาครุฑนะครับรุ่นบูชาครูนะครับ500 บาทนะครับ นี่จะเป็น500 บาทเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญพญาครุฑนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้ ที่ติดอันนี้ใช่ไหม
อืมเข็มกัด
เข็มกลัดนะครับ200 บาทนะครับ100 บาทนะครับฉากแดง อ๋อมีอยู่3สีนะครับ แดงขาว เหลืองนะครับนี่นะครับ องค์ละ 3,000 นะครับ นี่ นี่เป็นองค์ละ 3,000 บาทนะครับ ถ้าเป็น ขุนแผนเคลือบรุ่นแรกนะครับ ปี 45 นะครับ 1,600 บาทนะครับ อันนี้เป็น ที่ระลึก มองไม่เห็น
คุณแค่รุ่นแรก
ผูกพันธสีมาฝังลูกนิมิตนะครับผม ปี
ปี45 ครับตะกรุดทอง 3 ดอก
45 ครับผม ครับผมตะกรุดทอง3ดอกนะครับ
ครับผมส่วนสีขาวจะเป็นตะกรุดเงิน
ราคา 3,000 นะครับอ๋อ
3ดอกสีน้ำเงิน
นี่เป็น3ดอกตะกรุดเงินนะครับ
ยังไม่ได้ลง
1,600 บาทนะครับ
ครับ
นี่จะเป็น องค์ละ600นะครับ เป็นพานเนื้อผงนะครับ
น้ำยาที่กระจก
นี่800 บาทนะครับ
นี่ใช้กระจกทำความสะอาดอยู่
เป็นแผน
เอาไปไหนอ่ะ
ใบพุทรานะครับองค์ละ400
สวัสดีครับ
บาทนะครับ
เจ้านายให้เข้ากรุงเทพ
ห้องเทพอ่ะ เราจะมางานศพปะล่ะ
นี่ทรงน้ำเต้านะครับ องค์ละ600 บาทนะครับ น้ำเต้าเนื้อไม้นะครับปี47นะครับ 1,200 บาทนะครับ
ข้างในเข้าไม่ได้ครับที่เป็นกุฏิเจ้าวาด
นางกวักเนื้อเงิน
ครับผม
ชุบ
พิพิธภัณฑ์จะอยู่แถวนี้ครับพี่เป็นโต๊ะตั้งเนี่ย
3 กษัตริย์นะครับปี 43นะครับ
โต๊ะจีนนะ
3,000นะครับ ผม พิธีเสาห้านะครับ 3,000นะครับปี43นะครับ พระผงรูป เหมือนร้อยองค์นะครับพิธีเสาห้านะครับ เนื้อชันหมากปิดทองนะครับ
แผ่นทองคำ
ทำครับผมปี39 นะครับ
ติดแผ่นทองคำ
ครับผมอ๋อ
ต่อ code number
ครับผม 3,000 บาทนะครับ พระผงรูปเหมือนซุ้มระฆังนะครับ เนื้อชันหมากตะไบทองนะครับ ปี41นะครับ บูชา800 บาทนะครับ พระบูชาก็มีนะครับองค์ละ 10,000 บาทนะครับตรงนี้เป็นเนื้ออะไรครับปี 42ครับผมหลวงพ่อขาวองค์42นะครับ
ปี 42หลวงพ่อขาวองค์ 42 ครับผม
ปี42นะครับ กำไรเนื้อพายเงินนะครับ 2,000 บาทนะครับ แล้วถ้าอันนี้เนื้ออะไรแม่เนื้อเงินครับ
เนื้อเงินนะครับ
ครับผมเท่าไหร่ครับ
เนื้อเงินก้อนเนื้อเงินเท่าไหร่กำไร
อะไร อะไร
กำไร
2,500
2,500แต่พาย
ท้าย2,000
2,000
2,000
อ๋อครับผมคนครับ นี่เป็นฐานนะครับ
ถ่ายได้หมดเลยพี่ในนี้ถ่ายได้หมด
นี่ถ่าย
ขออนุญาตนะครับ
พี่อยาก
นี่เป็นรูปกรรมการตอกเลข9
บูชาเท่าไหร่ครับเนี่ย
25,000ครับ
25,000นะครับ ขอ อนุญาตนะครับ โอ้ ไม่กล้าวางนะ นี่ ครับปี40นะครับ
ปี40ครับ
ครับ
มันจะเป็นโค้ดเลข9มันจะส่องครับนะ
ครับผม
เนี่ยต่อเลข9 ต่อ 999เป็นรุ่นกรรมการ
อ๋อเป็นโค้ด ครับผมเท่ากันหมดเลยใช่ไหมครับ
เหมือนกันหมดเลย
ครับผม
สร้างน้อย ต่อ กรรมการมีไม่เยอะ
ครับผม สอบถามหน่อยครับถ้าเผื่อมีคนดู คลิปอะครับแล้วเขาเหมือนว่าเห็นที่ผมถ่ายไปอะ
ครับ
เขาเหมือนเขาอยากได้มีจัดส่งไหมครับหรือว่าติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
มีครับติดต่อในเพจวัดเลยครับ
ไม่มีครับ
ครับผมเป็นเพจวัดขอชื่อเพจวัดได้ไหมครับ
เพจวัดนี่วัด
หลวงปู่ทิมนะวัดพระขาว
หลวงปู่ทิมวัดพระ
แต่มัน
อ๋อ
ขาวเนี่ย
จะมีหลายรูป
เป็น เดี๋ยวผมแปะให้ตรงนี้นะครับ
ลอง search ดู
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผมก็พาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลเรียบร้อยนะครับ ทำไมเราจอดข้างหน้าคันเดียว ฮะ ฮะใช่ไหมป่ะ เออ
อันนี้ไหว้หลวงพ่อทันใจนะครับ ฝามือแก่ที่แม่หอมองค์วัดมงคล เดินขึ้นไปซ้ายไหว้เสด็จพ่อรองห้าพ่อแก่พ่อที่เสียน้ำเลี้ยวซ้ายลงมาให้
ของข้างหน้าก็มีวัตถุมงคลขายนะครับ ที่ให้เช่าอยู่นะครับ ของหลวงปู่ทิมนะครับวัดพระขาวนะครับ
ค่ะ วันนี้เราพามาที่วัดหลวงปู่ทิมนะคะหรือวัดพระขาวนะคะ
วัดพระขาว
ก็คือวัดคือหลวงปู่ทิมวัดพระขาวเนี่ยค่ะ ค่ะ อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะคะ ถ้าใครแวะผ่านมาแถวนี้นะคะ ก็แวะมากราบไหว้ จะมีสรีระสังขารของหลวงปู่ทิมด้วยนะคะ ที่ท่านน่ะไม่เน่าไม่เปื่อยนะคะ อยู่ในโลงแก้วค่ะ แล้วก็มี พอเข้ามานะคะ ก็จะมีโบสถ์ ที่เป็นพระประธานของวัดนะคะ พระประธาน ชื่อพระขาวขอโทษค่ะ พระประธานคือพระขาวนะคะ เป็นพระองค์ใหญ่ค่ะ เข้าไปจะอยู่พอเราจอดรถปุ๊บก็อยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ไปกราบไหว้ขอพรได้นะคะ แล้วก็จะมี
ฝั่งซ้ายมือพระพุทธบาท
ก่อนที่พอเราเข้าไปที่โบสถ์เสร็จปุ๊บนะคะ ตรงหน้าโบสถ์แล้วก็ทางฝั่งซ้ายก็จะมีรอยพระพุทธบาทด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้ามากราบไหว้ได้นะคะพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะมาที่ ฝั่งตรงข้ามของโบสถ์นะคะเอาตรงพอมีสรีระสังขารของหลวงปู่เสร็จแล้วนะคะ ก็ด้านข้างๆใกล้ๆใกล้ๆกันนะคะ ก็จะมีห้องจำหน่ายวัตถุมงคลของทางวัดค่ะ แล้วก็ บริเวณใกล้ๆนั้นก็จะมีพิพิธภัณฑ์ เป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงปู่นะคะ ในรุ่นเก่าๆ ตอนนี้นะคะ วัตถุมงคลก็จะมีทั้งทันและไม่ทันอยู่ที่วัดนะคะ ก็สามารถเข้ามาแวะชมหรือว่าหากใครสนใจก็จะแวะเข้ามาบูชาก็ได้นะคะ แล้วก็มีวัตถุมงคลเก่าๆของท่านที่ท่านสร้างไว้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากมาเยี่ยมชม อยากมาดูก็สามารถดูได้ค่ะ เขาว่าเขามีเหมือนพิพิธภัณฑ์เล็กๆอยู่นะคะ แล้วก็มีประวัตินิดๆหน่อยๆของท่านนะคะ อยู่ที่นี่ แล้วก็ ที่นี่ก็มาง่ายนะคะ จะมีข้างหน้ามีที่จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียน ก็จะมีคุณลุงก็คอยแนะนำนะคะ ว่า มาตรงนี้ว่าตรงนี้ก่อน แล้วก็มีนี่ก็คือคุณลุงเขาก็น่ารักมากเลยค่ะ ค่ะ เรานะคะ มีไลน์กลุ่มนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ สแกน QR code นะคะ เพื่อว่า เราไปวัดไหนเราก็จะแจ้งนะคะ ว่าวันนี้เราจะไปวัดนี้วัดนี้นะคะ ก็สามารถฝากบูชาวัตถุมงคลในวัดตามวันและเวลาที่เราแจ้งได้นะคะ เราก็จะแจ้งก่อนนะคะ ว่าวันนี้จะไปที่วัดไหนนะคะ ราคาวัตถุมงคลค่ะ จะเป็นราคาตามที่ทางวัดจำหน่ายเลยนะคะ เราขอแค่ค่าสนับสนุนช่อง 100 บาท แล้วก็ค่าจัดส่งภายในประเทศ 50 บาทขั้นต่ำนะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปเรานะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้กลับบ้านก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ